สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิพลหมายพึ่งครับ
นางสาวอิสรีย์ เสงดอกค่ะ
นางสาวพัชรา อินทวัฒน์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเรือเก็บขยะอัตโนมัติ และระบบบำบัดน้ำเสียโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ
ที่มาและแรงบันดาลใจในการสร้างผลงาน โครงงานนี้เริ่มมาจากการสังเกตเห็นมลพิษทางน้ำที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแหล่งน้ำใกล้เคียงชุมชน ซึ่งขยะที่ถูกทิ้งลงไปได้ก่อให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ทั้งการอุดตันของทางน้ำ กลิ่นเหม็น ไปจนถึงการแพร่กระจายของเชื้อโรค และผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ อย่างเช่นเหตุการณ์ในคลองเตยในปี 2568 ที่พบว่ามีขยะสะสมจนอยู่ในสภาพเน่าเสีย และเป็นอันตรายต่อสุขภาวะของประชาชน ปัญหาดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการจัดการและดูแลแหล่งน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีแนวคิดในการทำเรือเก็บขยะอัตโนมัติและบำบัดน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืน โดยเรือลำนี้สามารถดักจับขยะพร้อมบำบัดน้ำเบื้องต้น เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศทางน้ำ ทำให้น้ำที่เคยเป็นแหล่งของมลพิษให้กลับมาสะอาดและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชน
แนวคิดหลักของนวัตกรรมและวัตถุประสงค์ โครงงานนี้มุ่งพัฒนาเรืออัจฉริยะที่ติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับและเก็บขยะในแหล่งน้ำ พร้อมระบบบำบัดน้ำเบื้องต้น และสามารถกลับไปสู่จุดเริ่มต้นโดยอัตโนมัติเมื่อเก็บขยะเต็ม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและพลังงานสะอาด ตลอดจนสร้างความยั่งยืนให้กับระบบนิเวศทางน้ำ
หลักการทำงานของเรือเก็บขยะอัตโนมัติและบำบัดน้ำโดยพลังงานแสงอาทิตย์ 1. เรือจะเริ่มออกจากจุดเริ่มต้นที่กำหนด โดยเรือจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เรือเคลื่อนที่ ใบพัดก็จะทำการบำบัดน้ำไปในตัว 2. เรือจะค้นหาขยะในแหล่งน้ำ โดยมี ESP32 Cam ที่ทำงานร่วมกับ YOLO 3 เพื่อระบุและตรวจจับตำแหน่งของขยะ 3. เมื่อตรวจเจอขยะ ระบบจะสั่งการให้มอเตอร์ใบพัดนำเรือเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งของขยะอัตโนมัติ
4 เมื่อเรือเคลื่อนที่เข้าใกล้ขยะแล้ว ระบบจะสั่งให้สายพานทำงาน เพื่อลำเลียงขยะเข้ามาในที่เก็บขยะ 5 ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าขยะจะเต็ม 6 เมื่อขยะเต็มที่เก็บขยะแล้ว เรือจะเดินทางกลับไปยังจุดเริ่มต้น เพื่อเทขยะทิ้งและกลับไปปฏิบัติงานต่อโดยอัตโนมัติ
ต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นมอเตอร์เกียร์ 12 โวลต์นะครับ ใช้ในการบังคับควบคุมใบพัดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ESP 32 Cam ใช้ในการตรวจสอบขยะที่อยู่ด้านหน้าครับ ต่อไปก็จะเป็นท่อ PVC ที่ใช้ในการรองฐานทำให้เรือลอยน้ำได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นใบพัดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ ก็จะเป็นตัวที่สามารถเก็บไฟฟ้าไว้สามารถใช้ได้ทั้งวันครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นตัวที่จะใช้ในการผลิตไฟฟ้าครับ ต่อไปก็จะเป็นกรงเหล็กที่นำมาใส่ขยะนะครับ และบอร์ดที่เราใช้ก็จะเป็นบอร์ด ESP32 Dev Kit Module นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราออกแบบขึ้นมาโดยใช้โปรแกรม SketchUp ในการออกแบบนะครับ ต่อมานะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ โครงงานเรือเก็บขยะนี้ สามารถช่วยเก็บขยะและสิ่งสกปรกที่ลอยอยู่บนผิวน้ำได้จริงครับทำให้แหล่งน้ำสะอาดมากขึ้นกว่าเดิม เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำและพืชน้ำในน้ำด้วยครับ อีกทั้งยังเป็นตัวต้นแบบของนวัตกรรมด้านการเก็บขยะที่สามารถนำไปต่อยอด หรือปรับใช้ในพื้นที่อื่น ๆ ได้ครับ ช่วยลดภาระและความเสี่ยงของคนที่ต้องลงไปเก็บขยะด้วยมือ และยังทำให้ชุมชนตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม หรือรักษาความสะอาดของแหล่งน้ำมากขึ้นครับ